สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff two hand นะครับผมครับวันนี้มาทำคลิปรีวิวเสียงนะครับผม blackstar นะครับ lt Metal นะครับผมก็ก้อนนี้ก็ เป็นก้อนสำหรับชาว metal นะครับผมเสียงแตกในกลุ่ม higain นะครับผมก็ gain ก็จะเยอะหน่อยนะครับผม ครับก็ ราคามือหนึ่งเนี่ยออยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมเป็นราคากลางๆนะครับผม ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว Housing กันนะครับผม Housing ค่อนข้างจะเป็นเอกเอกลักษณ์นะครับผมของอในกลุ่ม Blackstar นะครับผมก็คือ อจะ เขาเรียกว่าในซีรีส์เนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ตัวใหญ่ก็จะเป็น คล้ายๆกันนะครับ ตัว Housing เนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม ครับผมว่าส่วนตัวผมว่า เอฟเฟกต์กลุ่ม Blackstar เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับผม ครับ Housing เป็นสีดำนะครับผมสีดำเงาครับผมแล้วก็ มีรูปดาวด้วยครับผม ข้างบนนี้สกิน ยี่ห้อนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับเป็น lt Metal นะครับผม งานสีของ Blackstar เนี่ย ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็คือไม่ได้หลุดร่อนง่ายนะครับผมใช้ได้ footswitch ก็ เป็นแบบกดแล้วมันไม่แตกนะครับผมกดลงไปเฉยๆครับผม ครับซึ่งบางคนก็จะไม่ค่อยชอบฟุตลักษณะนี้นะครับผมฟุตลักษณะนี้ที่เด่นๆที่เอามาใช้ก็จะมีกลุ่ม ที ซี เกือบทุกรุ่นเลยนะครับก็จะเป็น footswitch แบบกดแล้วไม่มีเสียงนะครับผม ครับมีหนึ่ง input หนึ่ง output นะครับผมแล้วก็ไฟเข้าเก้าโวลต์นะครับผม Blackstar lt Metal เนี่ยมีสี่ control นะครับผม มีที่แปลกๆก็คือเพิ่มขึ้นมาเนี่ยใน control นี้ก็มี ไอ เอส เอฟ เนี่ยนะครับตรง control ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมลองแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการ scope ย่านนะครับผมเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะครับผมแล้วก็มี tone gain แล้วก็อ่าเลเวลนะครับผมช่องใส่แบตเตอรี่จะอยู่ข้างหลังนี้นะครับผมช่องใส่แบตเตอรี่ค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะครับผมต้องอขันน็อตนะครับผม ครับ เวลาอยู่บน stage แบตหมดก็จะปวดหัวนิดนึงครับผมแนะนำว่าให้ใช้ power ดีกว่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันครับ โอเคครับผม ผมจะเริ่มที่ control ตัวอ่าอ่าตัวโทนก่อนแล้วกันนะครับผมเลยเดี๋ยวค่อยมาดูตัว เอส ไอ เอฟ นี่นะครับผม ผมว่าเสียงค่อนข้างใช้ได้นะ แล้วก็เรื่องโทนที่เขาให้มาเนี่ยก็ ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับผม ครับแล้วคราวนี้เรามาดูตัว ไอ เอส เอฟ นะครับ ตัว ไอ เอส เอฟ นะครับผม เริ่มจากปิดหมดนะครับ เหมือนตัว scope นะครับผมก็คือมัน อ่าจริงๆผมว่ามันก็คล้ายๆ voicing นะ ปรับเลยนะแล้วมันเขาเรียกว่ามันจะดึงย่านเสียงกลางจะกดลงหรือจะเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่าผมชอบโทนประมาณนี้นะครับผมผมจะปรับไว้ที่ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมแล้วคราวนี้เรามาดู gain กันบ้างนะครับผมเริ่มจากปิดนะครับผม ครับเป็นก้อนที่ปิด gain แล้วเสียงจะเบาลงนะครับผม ครับโทนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Blackstar lt Metal นะครับผมส่วนตัวผมว่า gain เนี่ย ไม่ได้ให้มาเยอะมากนะครับผมแต่ว่าเพียงพอที่จะใช้เล่น metal ได้แล้วนะผมว่าถ้าส่วนตัวนะครับผมก็แน่นอนว่าให้ gain มาน้อยเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือจะได้เสียงโน้ตที่ชัดขึ้นนะครับผมเพราะว่าเสียงจะไม่ได้แตกพร่ามากนะครับผมก็จะมีกลุ่ม คนที่เล่นเล่นเอฟเฟกต์บางกลุ่มเนี่ยเขาจะไม่ได้ชอบ gain เยอะๆมากนะครับผมเพราะว่าน่าจะถูกใจกลุ่มนั้นนะครับผมถ้าถามว่า gain ไม่เยอะไหมจริงๆก็เยอะระดับเล่น metal อย่างที่บอกว่าเล่นร็อกได้แล้วนะครับผม ครับแต่ว่า <laughs> ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะติด gain เยอะนะครับผม ก็เวลาเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึงครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก็ไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมถ้าที่ช็อปผมมีของอยู่จะหยิบมาเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ